สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสกายวอล์กของสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงตลาดบางใหญ่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีสกายวอล์กของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่เชื่อมเข้าห้าง Big C Extra บางใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดูร้านค้าที่ห้าง Big C Extra บางใหญ่นะฮะ ก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงตลาดบางใหญ่เลยนะทุกคน อันนี้เป็นถนนกาญจนาภิเษกตะวันตกนะครับ ที่จะไปทางบางบัวทองไปบางปะอินนะฮะ หรือว่าถ้าไปสุพรรณบุรีก็ใช้เส้นนี้ได้นะครับ ไปฝั่งตะวันตกนะฮะ พวกกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ ห้างเซ็นทรัลเวสเกตก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแถวนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินห้าง Big C Extra ก่อนนะทุกคน Big C Extra บางใหญ่นะครับ ก็อาจจะพาเดินดูร้านค้าที่นี่นะฮะ ห้างก็เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มนะครับ ก็มีร้านค้ามากมายนะฮะพอเราเข้าห้าง BIG C มานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินข้างบนก่อนเนาะแล้วก็จะพาเพื่อนๆลงไปเดินข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะครับ มีร้านซัมซุงด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ ก็มีเครื่องเล่นต่างๆมากมายนะตรงนี้นะครับ แต่สำหรับเด็กๆก็มีเวลานะฮะ ถ้าอายุต่ำกว่า 15 ปีจันทร์ถึงศุกร์ก็บ่าย2โมงถึง2ทุ่มเสาร์อาทิตย์ก็บ่าย2โมงถึง2ทุ่มนะฮะทุกวันนะครับ ถ้าอายุเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะประมาณ 15 ถึง 18 นะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็ 10โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะฮะทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะทุกคน เขาก็มีเครื่องเล่นหลากหลายนะฮะน้องๆหนูๆก็สามารถมาเล่นได้นะครับ บ้านไหนที่มีเด็กนะฮะก็พา เด็กๆมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ ข้างๆก็มีร้านหนังสือนะครับ C1 Book Center นะทุกคน แล้วก็มีร้านนวดนะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านขายพวก เสื้อผ้านะฮะมีขายสูทด้วยนะครับแล้วก็มีขายของใช้ต่างๆนะครับพวกเครื่องซักผ้านะฮะ กล่องต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นทางเข้า BIG C นะทุกคน ตรงนี้มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างเลยนะฮะ ข้างหน้าก็มีร้านทองนะครับ ห้างทองเยาวราชนะทุกคน
前面白。
ลงมาข้างล่างก็จะเจอกับร้านไก่ทอด KFC นะฮะแล้วก็มีร้าน Mr. Donut นะครับตรงนี้ก็จะเป็น food court นะฮะส่วนอาหารนะครับถ้าจะซื้ออาหารก็มาแลกบัตรที่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าผมยังอิ่มอยู่เลยนะครับ เพิ่งทานข้าวมาจากบ้านนะฮะเมื่อคืนเขาดาวจนดึกนะฮะ มีไอศครีม Dairy Queen ด้วยนะทุกคน แต่ว่าผมไปซื้อที่เวสเกตดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไป รีวิวบรรยากาศคริสต์มาสช่วงปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวสเกตด้วยนะครับยังไม่ซื้อที่นี่นะทุกคน เดี๋ยวไปซื้อที่เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะสำหรับร้าน Dairy Queen นะครับ เขาก็มีโปรนะฮะ20 25นะฮะช่วง ปีใหม่คริสต์มาสนะครับ แล้วก็มีร้านสเวนเซ่นนะฮะร้านไอศครีมเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านขายรองเท้าแตะนะฮะแล้วก็มีร้านขายพวกชุดชั้นในนะครับ แว่นท็อปเจริญก็มีนะครับ แล้วก็มีร้านวัตสันนะฮะ มีซันตาเฟ่ด้วยนะครับ สเต็กนะครับ เสิร์ฟความสุขทุกสถานีนะครับ แล้วก็มีร้านบาร์บีคอนนะฮะ บาร์บีคิวพลาซ่านะครับ บาร์บีคอนวันนี้คนเยอะนะฮะ วันที่ถ่ายทำคือวันที่ 1 มกราคม 2568 นะฮะ เป็นวันปีใหม่นะครับ คนก็ยังคงมากินข้าวกันเยอะนะฮะ เพราะว่าก็ยังคงเป็นวันหยุดนะฮะ วันหยุดวันสุดท้ายนะฮะ ถ้าสำหรับ ตามปฏิทินของราชการนะครับ พรุ่งนี้ก็ จะทำงานกันแล้วนะฮะ ทำงานวันแรกของปี 2568 นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12 แล้วก็มีร้านฮาจิบังราเมงบะหมี่หมายเลข 8 นะครับ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ มีร้านเชสเตอร์ด้วยนะครับ เชสเตอร์กิลนะครับ แล้วก็พวกร้าน ขายเสื้อผ้านะ แล้วก็มีร้านชาบูชินะทุกคนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกร้านขาย ของใช้ต่างๆนะทุกคน แล้วก็มีร้าน MK Restaurant นะครับ MK Suki นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักนะฮะวันปีใหม่นะฮะวันแรก ของปี 2568 นะครับ 1 มกราคมนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกของหลายๆคนนะฮะ เพราะว่าถ้าอิงตามปฏิทินของราชการนะฮะพรุ่งนี้จะเป็นวันทำงานวันแรกนะฮะ ตอนนี้หลายๆคนก็ทยอยกลับเข้ากรุงเทพมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกของทอดนะฮะ มีปลาไข่ มีปูอัด มีไก่ทอดนะครับ แต่ตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลยนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Big C Extra บางใหญ่นะฮะก็สามารถมาได้นะครับ ลงสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ตลาดบางใหญ่นะฮะขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ